เย็นครับ วันนี้วันหวยออกเป็นยังไงกันบ้าง นะครับเธอกินบ่ <laughs> ก็สวัสดีนะครับอยู่ คอกนาเช่นเคยนะครับ อ่าสวัสดีนะครับ ก็มาเจอกันอีกนะครับสำหรับตอนเย็นนะครับ ช่วงนี้ผักกำลังงามนะครับ ก็ <coughs> อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ EP สองนะฮะ สถานที่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้เพาะ เพาะสลัดนะ แล้วก็พวก ตระกูลสลัดนะครับ นี่ฮะตรงนี้ มี green oak butterhead นะฮะแล้วก็ radish พวกนี้นะครับ แล้วก็ที่สวนก็กำลังเพาะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ต้น เมื่อกี้นึกชื่อออกอยู่ อันนี้เขาเรียก โรสแมรี่นะฮะ นี่ตรงนี้ เพาะไว้ประมาณสามสิบกว่าต้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะรอดกี่ต้น นี่ตรงนี้ตายแล้วนะฮะ เดี๋ยวพาทัวร์บรรยากาศตอนเย็นนะครับ <coughs> สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเปิดปกตินะฮะ เปิดปกติ นี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับในช่วงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดแคมปิ้งนะครับ แต่ปกติก็ไม่ได้เปิดแบบ ให้มาเช่าสถานที่นะครับ ก็อาจจะมีพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาแวะเวียนมาเยี่ยม มาเล่นด้วยนะครับ ฝั่งนี้ เหมือนเดิมครับ อ่า ตรงนี้นะฮะปอเทืองกำลัง ขึ้นต้นกำลังสวยนะครับ นี่ ขึ้นปอเทืองฮะ นี่มุมถ่ายรูป ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ กำลังสวยนะครับ ประมาณ สูงกว่าหัวเข่าแล้วนะครับตอนนี้ รับรองว่า ออกดอกสวยงามเนี่ย เป็นสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะ ตรงนี้นี่ ดูสิ นี่ จะปลูก เป็นขั้นเป็นขั้น ตรงนี้ ตรงนั้นเป็นร้านนะครับ นี่ <coughs> พวกนี้จะสวยกว่าข้างบนนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ย มันดินดินมันไม่สวย นี่เป็นปอเทือง นี่นะครับ ไปต่อ แทบจะไม่ได้รดน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ จำได้ว่ารดน้ำอยู่ครั้งหนึ่ง <coughs> เขาบอกว่ามันช่วยให้ ดินเนี่ย อุ้ยนอนว่ะ นอนนะครับ ปอเทืองเขาบอกว่ามันช่วยให้ดินดินของเราเนี่ยปรับสภาพ จากดินที่มีปัญหาเนี่ย จะทำให้ดิน ดินดี พูดง่ายๆคือดิน กลับมามีความ อุดมสมบูรณ์มี เขาเรียกว่า ทำให้ปลูกอะไรก็สวยครับ ปลูกอะไรก็งาม แต่ว่าของผมเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งถ้ามันออกดอกเสร็จนะครับ เราก็จะไถ ไถ ไถกลบนะครับ ให้มันเป็นปุ๋ย ปุ๋ยสด เขาเรียกว่าปุ๋ยพืชสดนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยสวย เพราะว่าดินไม่ค่อยสวยนะครับ ดินไม่ค่อยดี ดินมันแข็ง อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ นี่นะครับ นี่ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ สิบแปด สิบเก้า เปิดปกตินะครับ เผื่อใครอยากมาแวะเวียนมาเยี่ยมมาเล่นด้วยนะครับ ทางร้านเปิดปกติ <coughs> ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่สวยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ได้อยู่ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ปรับ หลายๆพื้นที่ หลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยสวย ตรงที่อยากให้มันสวยนั่นก็ไม่สวย <laughs> ตรงนั้น แต่ก็น่าคิดว่าน่าจะออกดอกอยู่ ครับตรงนี้ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็คือไม่ค่อยมีเวลา ในการที่จะ ปรับปรุงสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีเวลาเฉพาะตอนเย็น สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ หลังเลิกทำงาน กับเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะครับ ก็จะมีในช่วงเช้าแล้วก็ตอนเย็น เวลาลูกค้าไม่มี นะครับ อ่ะโอเค ในช่วงตอนเย็นนะพระอาทิตย์ตกดิน ตรงนี้ปลูกกระเทียม ขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ยังไม่สวย นี่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ